ไปกินหมูกรอบของเชฟกันเถอะทุกคน
เชฟอั๋นมาฟักเกอร์ อร่อยจริงอร่อยจริงไม่ได้โม้อันนี้ไม่ได้อวยเลยชอบชอบชอบ
กรอบกว่านี้ก็ถุงเลยแล้วครับทุกคน ได้เยอะมาก เติมก่อนกินดีที่สุด
เติมก่อนกินดีที่สุดเพราะไม่เติมแม่งไม่อร่อย
ไปกินหมูกรอบ กันครับทุกคน จัดไป
ไปเลยไปรุ่น ไปแล้วนะพี่
จัดไปเลย โคตรกรอบทุกคน โคตรกรอบ
ยอดพี่ ตามมาได้ที่ไหนนะพี่
อะไรนะ
ตามมาได้ที่ไหนนะพี่เนี่ย
ตามมาได้ที่หมูกรอบเชฟ ที่กำลังโด่งดังอยู่นะตอนนี้ ได้ยินเสียงหัวเราะเขาไหม
คนหัวเราะเยอะแล้วล่าง
เชฟอั๋นเชฟอั๋น
เชฟอั๋น วันนี้เข้ามาที่วิวอล์กเกอร์แล้วเราก็ได้มีโอกาสมาเจอกัน เป็นบุญปากมากทุกคน
อ๋อ
ตัดต่อตัดต่อ
ฉ่ำไหมพี่ฉ่ำไหม
โคตรทำเลยตอนนี้
อืม
อ้อยยังไม่ทำขนาดนี้เลย โคตรอร่อยจริงทุกคน
น้ำจิ้มเขาเป็นไงพี่
น้ำจิ้มนี่โคตรเด็ด บอกเลย
เด็ดกว่าที่โพไซดอนไหมพี่
ต้องเด็ดกว่า
เด็ดกว่าโพไซดอนใช่ไหม
ใช่
อืม
เฮ้ยกินโดนกระเทียม
เป็นไงพี่
ขึ้นตาเลย
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยไม่ใช่หวานเนี่ย
เกมแพงพี่บิวเล่นอยู่โต๊ะหมูกระทะเนอะ
ได้เยอะมากทุกคน ผมกินอันนี้ผมอยู่ได้5 เดือนเลย
ไม่ก็มี
หยุดกินไม่อยู่จริงๆพี่
ใช่ ถ้าหยุดกินไม่อยู่แสดงว่าวันนั้นไม่หยุดอ้าวงง
งงทีนี้งงมุกเลย
เนี่ย ผลจากการกินหมูกรอบมากเกินไป รั่วแล้ว
ทุกวัน
รั่วแล้วล่าสุด เคยพอแค่นี้เดี๋ยว TikTok บิน
ขอบคุณ